คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมค่ะ รถเก๋งที่ราคาประหยัดแล้วก็ประหยัดสุดในคลาสด้วยนะ ขับขี่คล่องตัวอีกหนึ่งคันค่ะ แล้วก็เป็นรถยอดนิยมกับตัว Honda City 1.0 S Sedan ปี 2020 ค่ะ การันตีสภาพเดิมเลยคันนี้นะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 สนใจยังไงก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ พบกับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ รถมือสองคัดเกรดก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ คลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งพามารับชมรถยอดนิยมนะและคันนี้เป็นรถที่ประหยัดที่สุดในคลาสนะคะ ปี 2020 มาอยู่ประมาณแสนต้นๆพี่จ๋า การันตีโครงสร้างเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหายไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นการันตีสภาพเดิมเลยและคันนี้ค่ะ ออกห้างป้ายแดง 579,000 ตัวนี้เป็นตัว Honda City 1.0 เทอร์โบตัว S นะคะ เป็นตัวประหยัดซีดานรถเก๋ง 4 ประตูปี 2020 ไมล์ 100,000 กับอีก 8,000 โล คันนี้ 389,000 ประหยัดจากป้ายแดงก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะ ป้ายแดงอยู่ประมาณ 579,000 อยู่ประมาณนี้ค่ะ คันนี้ได้เป็นสีขาวมานะคะ เป็นตัวเริ่มต้นตัวประหยัดค่ะ ใครสนใจก็ทักมาได้จะผ่อนอยู่ประมาณ 6,600 เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวได้ เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปรับชมรอบๆคันและรถทุกคันค่ะนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนยางจากนี่เลย ไทยพลัสนะคะ นะคะ สนใจก็เข้ามาดูได้ ตอนนี้น้ำหนึ่งอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ไม่ใช่เสรีไทยสิ สุวินทวงศ์46 พี่จ๋า เราย้ายมาอยู่สุวินทวงศ์46 แล้วนะคะ มาดูด้านหน้ากัน คันนี้นะคะ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้าโครเมียมค่ะ ตาสัญลักษณ์ Honda 9กไก่ลจุฬา1687 กรุงเทพมหานคร นี่ไฟหน้าเดิมสวยเลยนะคะ ก็มีในส่วนของกรอบไฟตัวนี้ก็ใส่ตกแต่งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมได้นะคะ ก็ไม่ใช่ปัญหานะคะมาดูฝากระโปรงค่ะสันเหลี่ยมโคมนะคะ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะคะ แม็กตัวนี้นะคะเป็นล้อกระทะพร้อมฝาครอบขอบ 15 นิ้วนะคะ ขอบ 15 นิ้วตัวเริ่มต้นจะได้เป็นล้อกระทะพร้อมฝาครอบค่ะ ไฟนะคะก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ใกล้ๆกับซุ้มล้อนะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถที่เปิดด้านนอกค่ะนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันสีขาวนะคะ กุญแจได้เป็นกุญแจ อัจฉริยะนะคะ เป็นปุ่ม push start นะคะสันเหลี่ยมคมนี่ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้ม สนใจทักเข้ามาได้ 0961984963 ค่ะ ภายในได้เป็นเบาะผ้านะคะ นี่ภายในได้เป็นเบาะผ้า Honda City 1.0 S Sedan 389,000 ปี 2020 เลขไมล์อยู่ที่แสนกับอีก 8,000 โลนะคะ เครื่องเสียงรองรับ CD FM AM นะคะ นี่ เกียร์ออโต้นะคะ สนใจก็เข้ามาดูสภาพตัวรถได้เลยคันนี้เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานค่ะ โครงสร้างตัวรถโครงสร้างเดิมหากนำรถออกไปและไปตรวจเจอนะ ว่ารถมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลยค่ะ เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนและรถทุกคัน รับประกันมีเล่มทุกคันค่ะ มีเล่มทุกคันนะคะ เพราะว่าทางบริษัทนะคะของเพชรยนต์นะคะ ผู้บริหารจัดซื้อรถนะคะ ซื้อสดมาทุกคัน และของเรามีเล่มค่ะมั่นใจได้เพราะเราจัดไฟแนนซ์กับทางธนาคาร ไม่ต้องกังวลว่าจะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มี ไปค้างหรือว่าติดกับไฟแนนซ์ที่ไหนนะคะ ไม่มีแน่นอนรับประกันได้ นี่ค่ะ เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ กระเป๋าใส่เอกสารนะคะ ตัวน็อตต่างๆ การันตีโครงสร้างเดิมค่ะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ กระจกเดิมนะคะ ภาษีพรบเรามีการต่อให้นะคะ นี่เป็นล้อกระทะพร้อมฝาครอบ เสารับสัญญาณเป็นครีบฉลามนะคะ เป็นแบบ shark fin นะคะ ระบบไล่ฝ้าส่วนด้านท้ายค่ะ Honda City นะคะ 9กไก่ลจุฬา1687 กรุงเทพมหานครค่ะ การันตีโครงสร้างเดิมตัวนี้เป็นตัว 1.0 เทอร์โบ ปี 2020 ค่ะ ไมล์แสนนิด ๆ เองนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาเปิดดูด้านหลังนี้คือเปิดจากรีโมทได้เลย ด้านท้าย Honda City เป็นรถยอดนิยมมาก ๆ เลย แล้วก็เป็นรถที่ขับขี่คล่องตัวนะคะ อะไหล่ก็ถือว่าหาง่ายนะคะ เพราะว่าศูนย์บริการมีทั่วประเทศเลย นี่ โครงสร้างตัวรถรับประกันค่ะ มีไฟส่อง ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังด้วยนะคะ ยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงมีให้ครบค่ะ ซีลซิลิโคนทางมะพร้าวนะคะ นี่จะเป็นสีนวลๆสีขาวไข่ไก่แบบนี้ แล้วก็ด้านหลังค่ะ ไม่มีรอยเชื่อมไม่มีรอยตัดต่อ ไม่มีโดนชนหนักมาแน่รับประกันค่ะ ตรงด้านล่างตรงนี้จะเป็นแผ่นแดมนะคะ นี่สนใจก็ทักเข้ามาได้เลย ตัวน็อตค่ะพี่จ๋า น็อตเดิมนะคะ อ่ะไฟท้ายเดิมจากโรงงานค่ะ ซีลซิลิโคนด้านหลังนะคะ นี่ ใครที่สนใจนะคะรถเล็กนะคะ ประหยัดน้ำมัน 1.0 เทอร์โบ คันนี้ 122 แรงม้า ตัวประหยัดแต่ให้ความแรงขับสนุกค่ะ ขับขี่คล่องตัวด้วย ในส่วนของล้อนะคะ ก็จะได้เป็นล้อกระทะเนาะเพราะว่าเป็นรุ่นที่ประหยัดที่สุดในคลาสแล้ว สันเหลี่ยมคมด้านข้างค่ะ สภาพสวยเลยไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้ม กระจกเดิมรอบคันค่ะเดี๋ยวแต่ว่าตัวนี้นี่ค่ะ เป็น กุญแจ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นกุญแจแบบว่าอัจฉริยะอย่างนั้นนะมันเป็น push start เขาเรียกว่ากุญแจ push start นะคะ เปิดดูด้านหลังตรงนี้ นี่ด้านหลังก็ถือว่ากว้าง เป็นกุญแจ push start ค่ะนะคะ พวงมาลัยมีฟังก์ชันด้านซ้าย มีบลูทูธนะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ เป็นเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ท นี่ เรือนไมล์ก็ยังจะเป็นเข็มอยู่เนาะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะคะ หน้าจอนะคะ รองรับ FM AM นะคะ ก็จะเป็นแบบปุ่มกด ตรงนี้จะมี USB นะคะ แล้วก็ power outlet อยู่ 1 จุดนะ 1 จุด นี่ค่ะ ก็จะเป็นเบรกมือนะ เป็นเบรกมือเบาะผ้า คอนโซลด้านหน้า กระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสงค่ะพี่จ๋า ตรงนี้น้ำหนึ่งเห็นอย่างหนึ่งนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเขาเก็บงานให้นะ ตรงนี้เขาเก็บงานให้นะ ไม่ต้องกังวลค่ะนะ ตรงนี้ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ค่ะ 0961984963 ค่ะนะคะพวงมาลัยมีฟังก์ชันซ้ายขวานะคะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะคะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างดีกว่า กระจกค่ะ กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นแบบแมนนวลอยู่นะ แต่ว่าปรับไฟฟ้านะคะ ปรับไฟฟ้าค่ะไปดูห้องเครื่องด้านหน้า สนใจทักมาได้เลยกุญแจได้ 2 ดอกด้วยกันค่ะ 0961984963 นะคะ 0961984963 มา ดู ห้องเครื่องด้านหน้า แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงยังคงสภาพเดิมสวยมกอยู่ครบชัดเจนค่ะ ห้องเครื่องด้านหน้านะคะ สภาพเดิมสวยเลยนะคะ ก่อนปล่อยเราจะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ ดูในเรื่องของน้ำมันเครื่องให้นะคะ เช็คแบตเตอรี่ดูในเรื่องของน้ำมันเครื่องให้ด้านข้างค่ะ สนใจทักมา 0961984963 ไฟหน้าเดิม โครงสร้างตัวรถเดิม นี่ Honda นะคะ Earth Dream Technology นะคะ VTEC Turbo โครงสร้างตัวรถเดิมนะคะ สนใจก็ทักเข้ามาได้ 0961984963 ค่ะพี่จ๋า ตัวนี้เป็นตัว Honda City 1.0 S Sedan 4 ประตูปี 2020 เลขไมล์ 100,000 กับอีก 8,000 โล คันนี้ 389,000 จะผ่อนอยู่ประมาณ 6,600 6,700 อยู่ประมาณนี้ จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ค่ะ สนใจทักเข้ามาได้เลยคลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ